มึงเอาเอาพี่ออกออกนะเออนะพี่เอาแอบ
วันนี้เรามานำเสนอ underguard เย้ย อันนี้เป็นแค่ช่อง service นะครับ ของจริงอยู่นู่นเดี๋ยวพาไปดูของจริง นี่กำลังติดตั้งเลย แผง underguard นะครับ อย่างที่ทุกคนทราบนะ สายซิ่งสายรถเตี้ยนะ ต้องมีปิดไว้นะครับ เพราะว่าการเอ่อข้างล่างของเราเนี่ยคือเราไปเจอ เอ่อหินอย่างเงี้ย หรือว่าไม้ที่แบบว่า เอ่อพวกรถสิบล้อเนี่ยเขาเอาไว้กันกันไหลกันอย่างนั้นอ่ะ มันเข้าท้องเราอะแตกได้เลยนะครับ หรือว่าพวกสายเตี้ยขึ้นลูกระนาดเนี่ยขูดต้องมีอันนี้ไว้ป้องกันนะ underguard ไว้ป้องกันนะครับ ช่วงล่างนะครับ ตัว underguard นี่ก็จะเป็นสแตนเลส แผ่นใหญ่ๆนะครับ เป็นอย่างนี้เลยหน้าตาเป็นอย่างนี้เลย แต่ว่าตอนแกะกล่องมาจะมีฟิล์มสีฟ้า ปิดไว้ให้อยู่นะครับ อันนี้ผมลอกฟิล์มเรียบร้อยเตรียมติดตั้งแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่า พอติดตั้งเสร็จหน้าตาจะเป็นยังไง ไปดูเลยครับ มาดูตอนเสร็จกันครับว่าหน้าตาเป็นยังไงมา นี่เลยสภาพตอนเสร็จก็เป็นอย่างนี้นะครับ จริงๆตัว underguard มาเนี่ยมีมาจะเป็นสองชิ้นนะครับ จะมีชิ้นนี้ที่เป็นชิ้นใหญ่เลย แล้วก็เป็นชิ้นนี้ ชิ้นนี้คือช่อง service นะครับ เอาน็อตออกน็อตออกก็เอาออกได้เลย แล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง จะได้เอ่อไม่ต้องยกออกทั้งแพอย่างนี้นะ ก็เป็นความสะดวกนะครับ underguard เนี่ยก็แข็งแรงนะ แล้วก็น้ำหนักที่เบาด้วย ช่วยการกระแทกอย่างดีได้ครับมาดูหน้าตาใกล้ๆ underguard นะครับก็มีบริการนะครับให้รถทุกรุ่นนะครับที่เข้ามาอยากได้ก็ทักแชทมาได้เลยนะครับ ก็เข้ามาสอบถามกันก่อนได้นะครับ ก็ ขอลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับ ทุกช่องทางของ PP MAXCENTER ด้วยครับผมครับ